มื้อนี้พวกผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิงโรงเรียนบ้านหนองหว้าเข้ากรรมครับ
โรงเรียน
ไปเลย
ว่าเข้ากรรมเราพร้อมนำวิชาการก้าวไกลเก่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองหว้าเข้ากรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง
การเรียนการสอนพัฒนาเต็มที่สู่ศตวรรษที่
โรงเรียนบ้านหนองหว้าเข้ากรรม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ เก้า ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบสอง ไร่ การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ดังปรัชญาโรงเรียน สุดสูสังละพเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา
เราพร้อมจะก้าวไกลไป
สีประจำโรงเรียนของเราคือสีขาวม่วง และมีอัตลักษณ์โรงเรียนที่ว่า วิชาการเป็นเลิศชีวิตพอเพียง
เป็นเลิศวิชาการพร้อมด้วยคุณธรรมสร้างสังคมเรียนรู้ให้ก้าวไกลคุณลักษณะดีงามค่านิยมเด่นชัดพวกเราพร้อมมุ่งไปสู่ฝัน
ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายทัชชัยนาจำปา
เรียนรู้ให้ก้าวไกล
โรงเรียนบ้านหนองหว้าเข้ากรรม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนของเรามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมแลกเปลี่ยนแบ่งปันแนวคิด เพื่อพัฒนาด้านต่างๆ หรือ พี แอล ซี ระหว่างผู้อำนวยการคณะครู รวมถึงคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ ดี แอล ที วี และปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รวม
ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่นกีฬา การแข่งขันทักษะทางวิชาการ สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทั้งในระดับกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งได้รับรางวัลอย่างมากมาย และมีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี
เราพร้อมนำวิชาการก้าวไกลเก่ง ไอ ซี ที ชีวิตพอเพียงสดใสมุ่งมั่นไปสู่อนาคตงดงาม การเรียนการสอนพัฒนาเต็มที่ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปพร้อมกันครูและบุคลากรเป็นมืออาชีพ ดูแลเด็กๆให้เติบ
สังคมแห่งการเรียนรู้เคียงคู่คุณธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านหนองหว้าเข้ากรรม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ และชีวิตพอเพียง
อันยืนยงเราพร้อมจะก้าวไกลไปด้วยกัน